กว่า ห้าสิบ ปีกับการส่งเสริมผลงานคุณภาพสร้างสรรค์ในวงการบันเทิงไทย ทั้งศิลปิน ดารานักแสดง รายการโทรทัศน์ ละคร ข่าว นิตยสาร หนังสือพิมพ์ สื่อสร้างสรรค์อีกมากมาย และยังคงสานต่อปณิธานที่มุ่งมั่นให้วงการบันเทิงไทยมีคุณภาพมาตรฐาน เพื่อนำผลงานเผยแพร่สู่ประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยนายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
เดอะแกรนด์เจ้าพระยาครุยส์ เรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา กับดินเนอร์ซีฟู้ดและอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติสุดหรู ชมโชว์ชุดพิเศษ พร้อมเสียงดนตรีและนักร้องมาขับกล่อม เพลิดเพลินกับวิวสถานที่สำคัญ ตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พบกันที่เอเชียทีค ถนนเจริญกรุง ทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สำรองที่นั่ง โทร ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์เก้าแปด ห้าหกสอง หกเก้าสี่เจ็ด ไลน์ แอท เจ้าพระยาครุยส์ แล้วคุณจะพบกับความคุ้มค่าและบริการที่ดี ที่นี่ เรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning รายการดีๆที่นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และงานเทศกาลต่างๆสำหรับในสัปดาห์นี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาคร ไปไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามรอยพันท้ายนรสิงห์ผู้ซึ่งเป็นแบบอย่างด้านความซื่อสัตย์ค่ะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ทริปนี้ทางรายการ Asia Morning ได้รับเชิญจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสมุทรสงคราม ไปร่วมงานเทศกาลนครแห่งอาหารทะเล ซึ่งจัดขึ้นที่ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีแม่ค้านำอาหารทะเลสดๆ พร้อมอาหารพื้นเมืองมาขายในราคาถูก พร้อมพาไหว้พระ และล่องเรือตามรอยประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์กันค่ะ เราเริ่มต้นกันที่วัดโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร วัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ราวๆช่วงปีพุทธศักราช สองพันสอง ร้อยยี่สิบสอง วัดแห่งนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ได้แก่ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ซึ่งเป็นศาลเพียงตาเดิม และเป็นที่เก็บโบราณวัตถุที่เกี่ยวกับพันท้ายนรสิงห์ อาทิเช่น ชิ้นส่วนของเรือพระที่นั่งเอกชัยและบุษบก โบสถ์มหาอุดที่มีหน้าบันไม้แกะสลักงดงาม เป็นสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาอย่างชัดเจน หลวงพ่อสำริด พระพุทธสิหิงค์ อันเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งในประเทศไทยมีพระพุทธสิหิงค์เพียงสี่องค์เท่านั้น และหนึ่งในนั้นประดิษฐานที่วัดโคกขามแห่งนี้นั่นเอง โดยตัวองค์พระเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนยุคต้น อายุเก่าแก่ประมาณ สามร้อย ปี
ท่านผู้ชมฮะขณะนี้ผมพาท่านเดินทางเข้ามาวัดโคกขามตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับเราอยู่ภายในบริเวณวิหารซึ่งเป็นวิหารเก่าแก่ของวัดโคกขามแห่งนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีวัดโคกขามถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับตอนนั้นเนี่ยวัดโคกขามเนี่ยก็ยังไม่ได้มีผู้คนรู้จักอะไรวัดนี้มากมายนะครับแต่ถ้าเผื่อย้อนกลับไปในสมัยสมเด็จพระเพทราชาแห่งกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีกบฏเกิดขึ้นในละแวกนี้ก็คือแถวแถวเมืองสาครบุรีหรือเมืองสมุทรสาครหรือจังหวัดสมุทรสาครในปัจจุบันนี้นะครับทางสมเด็จพระเพทราชาก็มีหนังสือไปหรือทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมีหนังสือไปอย่างเมืองนครศรีธรรมราชให้ยกทัพมาทางเรือแต่ในครั้งนั้นเนี่ยครับกองทัพของเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อยกมาแล้วเนี่ยก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์ เมื่อมีการปราบกบฏเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็มีพญา รามเดโชนะครับได้มาอุปสมบทแต่ว่าในสมัยนั้นเขาเรียกว่าบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดโคกขามแห่งนี้แต่ตอนมาบวชนะครับได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์มาประดิษฐานที่วัดโคกขามแห่งนี้ ชาวบ้านมาขอพรเรียกว่าหลวงพ่อสำริดครับเห็นไหมครับท่านครับด้านหลังนี่คือหลวงพ่อสำริดแต่ต่อมาเมื่อมีการตรวจสอบประวัติความเป็นมาแล้วเนี่ยจึงรู้ว่าพระพุทธรูปหลวงพ่อสำริดองค์นี้ก็คือพระพุทธสิหิงค์นั่นเองเห็นไหมครับพระพุทธสิหิงค์เป็นองค์ที่สี่ของสยามประเทศหรือประเทศไทยในปัจจุบันนี้องค์ที่หนึ่งอยู่ที่ไหนฮะประดิษฐานอยู่ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพมหานครนะครับองค์ที่สองอยู่หอพระสิงห์ก็คือเมืองนครศรีธรรมราชหรือจังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน องค์ที่สามก็คือพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานอยู่ณวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ องค์ที่สี่ก็คือองค์นี้ครับพระพุทธสิหิงค์องค์ที่สี่ก็คือวัดโคกขามแห่งนี้นะครับ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับท่านผู้ชมฮะสังเกตให้ดีนะครับพระพักตร์เนี่ยจะดูอิ่มเอิบอวบอวบนิดๆนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามพระพุทธรูปองค์นี้ปัจจุบันผู้คนก็เดินทางมาสักการะบูชาพระพุทธสิหิงค์องค์นี้กันมากแต่ว่าชาวบ้านก็ยังเรียกกันตามปกติก็คือหลวงพ่อสำริดเนื่องจากว่าเมื่อมาขอพรแล้วเนี่ยฮะได้สมความปรารถนาจึงเรียกว่าหลวงพ่อสำริดก็คือสำริดผลนั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมฮะถ้าเผื่อเดินทางมาวัดโคกขามแห่งนี้นะครับเมื่อได้บูชาขอพร พระพุทธสิหิงค์องค์ที่สี่ของวัดโคกขามแล้วนะครับคุณก็ชมบริเวณวิหารแห่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าก็จะมีเจดีย์เก่าแก่ซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาครับและบริเวณรอบวิหารแห่งนี้ก็จะมีเสมาเสมาถือว่าเก่าแก่และสำคัญมากทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อคุณเที่ยวบริเวณ วัดโคกขามแห่งนี้แล้วเนี่ย บริเวณนี้ก็มีท่าเรือซึ่งสามารถจะล่องเรือเดินทางท่องเที่ยวเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีซึ่งเกี่ยวกับ พันท้ายนรสิงห์นะครับในคลองโคกขามแห่งนี้ก็คือในสมัยพระเจ้าเสือหรือสมเด็จพระเจ้าเสือหรือสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือหรือสมเด็จพระสันเพชรที่แปดแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับงั้นเดี๋ยวเราออกจากวัดโคกขามแห่งนี้แล้วเราจะไปล่องเรือในคลองโคกขามแห่งนี้ปัจจุบันคลองนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือเป็นคลองที่คดเคี้ยวมากนอกจากคดเคี้ยวแล้วเนี่ยน้ำยังไหลเชี่ยวเรียกว่าแรงมากทีเดียวนะครับ
เราออกจากวัดโคกขามไปลงเรือชมความงามธรรมชาติ และวิถีชีวิตสองฝั่งคลองโคกขาม พร้อมกับไปตามรอยประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์ค่ะ
เธอ เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆ
เราขึ้นเรือที่ท่าบริเวณศาลพันท้ายนรสิงห์ปากคลองโคกขาม ศาลแห่งนี้ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พันท้ายนรสิงห์ผู้ที่เป็นแบบอย่างแห่งความซื่อสัตย์และจงรักภักดี ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมากราบสักการะกันค่ะ เราเดินทางต่อไปยังวัดสุทธิวาฒวราราม หรือวัดช่องลม ตั้งอยู่ตรงปากอ่าวสมุทรสาคร ตำบลท่าฉลอม สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดนั้นประกอบด้วย พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินท่าฉลอม หลวงพ่อหินแดง สิบเอ็ด นิ้ว พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ มีพุทธลักษณะแบบอยุธยาตอนปลาย ทำด้วยศิลาแดงทั้งองค์ มีลักษณะพิเศษคือพระหัตถ์ข้างซ้ายมือมี หก นิ้ว จึงเรียกว่าพระ สิบเอ็ด นิ้ว วิหารหลวงปู่แก้ว ภายในประดิษฐานรูปหล่อเหมือนของหลวงปู่แก้ว อดีตเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร และเจ้าอาวาสวัดช่องลม ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะ และนกนางแอ่นนับพันตัวที่ทำรังและอาศัยอยู่ตามลวดลายแกะสลักเหนือผนังและช่องเหนือฝ้าเพดานของวิหารหลวงปู่แก้วค่ะ
เธอ เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์เมืองไทยจะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย
เดินช้อปปิ้งและชิมอาหารอร่อยๆกันแล้ว ก็ถึงเวลาไปล่องเรือสำราญ เดอะแกรนด์เจ้าพระยาครูซ โดยมีนางรำมาแสดงรำต้อนรับก่อนที่จะลงเรือกันค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เรานะคะเดินเล่นชมบรรยากาศที่เอเชียทีคกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้โมโมอยู่บนเรือสำราญระดับ ห้า ดาวนะคะ กับเรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะพวกเรานะคะได้ไปทำการตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเรือลำนี้นะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามารู้สึกประทับใจมากๆเลยกับการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาล่องเรือชมบรรยากาศและวัฒนธรรมนะคะสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามโมโมไปชมนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะโมโมอยู่กับคุณเอ๋นะคะ คุณภูวดีคุณผลินค่ะ กรรมการผู้จัดการเรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าสำหรับเรือลำนี้นะคะ ที่เปิดมายาวนานกว่า สิบแปด ปีนะคะ ตอนนี้มี signature อะไร แล้วก็อยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมมาที่เรือลำนี้ด้วยค่ะ
เอ่อจริงๆต้องบอกว่าเรือเรามีเอกลักษณ์ของเรานะคะในแง่ของการตกแต่งที่มีความเป็นไทยผสมผสานนะคะจะแบบไม่ modern กับไม่ไทยจนแบบคนไทยไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามผสมผสานว่าคนไทยก็ชอบอยู่คนต่างชาติมาก็ยัง happy นะคะแล้วก็กับการต้อนรับนะคะบรรยากาศการต้อนรับโดยการรำไทยนะคะแล้วก็พนักงานทุกคนเนี่ยให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองแล้วก็
ค่ะ
ยังคงความเป็นไทยที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยอะค่ะ
แล้วอะไรที่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้เปิดมาได้ยาวนานขนาดนี้ แล้วก็คนยังแน่นทุกๆวันแบบนี้เลยค่ะ
คือส่วนตัวแล้วจะบอกพนักงานทุกคนว่า เราอยากได้รับการต้อนรับแบบไหนจากจากจากคนที่เราไปให้ไปรับบริการเราทำจากใจเรานะคะนั่นคือสิ่งที่ที่บอกทุกคนไว้และทุกคนพนักงานบนเรือเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะบอกเป็นพนักงานที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เปิดเรือเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนอยู่กันด้วยใจแล้วก็ตั้งใจกันแบบให้ใจกันเต็มที่ต่อให้มีโควิดหรือว่าอะไรก็ตามพวกเราก็ร่วมกันฝ่าฟัน
โอ้โฮ และสำหรับอาหารล่ะคะ อะไรที่เป็น signature บนเรือบ้าง
อาหารใช่ไหมคะตอนนี้ที่เป็น signature นะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนะคะคนไทยเนี่ยเน้นซีฟูดเลยนะคะแต่ต่างชาติก็ชอบซีฟูดเหมือนกันนะคะเราก็จะเน้นเรื่องซีฟูดนะคะแล้วก็มีผัดไทยกุ้งสดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็เป็นซาชิมิก็คือปลาดิบทั้งหลายนะคะรวมทั้งมีอาหารญี่ปุ่นหลากหลายเลยรวมทั้งความเป็นไทยเราก็มีความหลากหลายต้องบอกว่าเราเปลี่ยนเมนูตลอดนะคะอันเนี้ยรับรองคุณภาพแล้วความสะอาดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้เรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์นะคะ อยู่มายาวนานกว่า สิบแปด ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโมโม่อยากจะเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ มาลองจริงๆนะคะ บรรยากาศที่นี่คือดีมากๆเลย แล้วเราก็จะใช้เวลาล่องเรือกันประมาณ สอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารกันนะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณคุณเอ๋มากๆนะคะ
ได้เลยค่ะ
ที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับทาง
ได้ค่ะ
Asia Morning ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เดี๋ยวดู signature ก่อนเลยที่เมื่อสักครู่นี้คุณเอ๋แนะนำนะคะ กับผัดไทยกุ้งสดนะ อันนี้ชื่นชอบแน่นอนทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ อืม อันนี้ก็คือเพิ่งตักมาร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน คืออากาศดีมากนะคะ นี่หน้าร้อนก็คือแบบไม่ร้อนเลย อืม เส้นเหนียวนุ่มมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดู กุ้ง ขายดีนะคะอันนี้บอกเลยว่าคนแย่งกันตักเลยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหัวแน่นๆเลย มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย อ่า อืม สดแล้วก็มันมากๆเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานต่อก่อนนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับเรือเจ้าพระยาครูซนะคะเขามีอาหารเสิร์ฟทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะด้านล่างก็จะเป็นโซนห้องแอร์แบบนี้ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นโซน outdoor นะคะแบบรับลมชิลๆและตอนนี้ค่ะมาดู signature เลยอันนี้ตักกันไม่หยุดเลยนะคะกับซีฟู้ดนะคะอาหารทะเลของเราสดๆเลยนะคะทั้งกุ้งหอยนะคะแล้วก็ยังมีซาชิมิด้วยทางด้านนี้นะคะ อ่ะ มามาดูกันใกล้ๆเลยดีกว่าว่าตัวโตๆสดๆน่าทานขนาดไหนนะคะ ขึ้นมาด้านบนชั้นสองกันบ้างนะคะไม่น้อยหน้านะคะคนแน่นเลยนะคะกับโซนอาหารไทยตรงนี้นะคะซึ่งมีทั้งผัดไทยส้มตำนะคะแล้วก็มีพวกแกงไทยๆที่เขาจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนเมนูนะคะกันไปแต่ละวันเนี่ยให้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
แต่กูถ่ายไว้แล้วแหละตรงเนี้ยตอนนั้น บาร์บาร์
เส้นทางที่เรือสำราญ เดอะแกรนด์เจ้าพระยาครูซล่องผ่านนั้น จะเริ่มตั้งแต่ท่าเรือเอเชียทีคล่องไปจนถึงสะพานพระรามแปด โดยสองฝั่งแม่น้ำนั้นจะมีสถานที่สวยงามมากมายให้ได้ชื่นชม เช่น โบสถ์ซางตาครูส วัดอรุณ วัดพระแก้ว ไอคอนสยาม เป็นต้น บนเรือลำนี้มีพื้นที่กว้างขวาง โดยแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นล่างจะเป็นห้องแอร์ ส่วนชั้นบนจะเป็นโอเพนแอร์อาหารที่เสิร์ฟนั้นก็เป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นของปิ้งย่าง เมนูซีฟู้ด กุ้งเผา หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ปลาดิบ ซูชิ ตลอดจนของหวาน ขนมเค้ก ขนมไทยนานาชนิด และผลไม้ รวมถึงเครื่องดื่มที่เสิร์ฟบริการตลอดเส้นทาง ท่ามกลางเสียงเพลง เสียงดนตรีสด จากนักร้อง นักดนตรี บรรเลงขับกล่อมเบาๆ แสนโรแมนติก สลับไปกับการแสดงรำไทยอีกด้วยค่ะ
เธอ เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์เมืองไทยจะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทยสิ่งเหล่านั้นรออยู่เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไรพบอะไรมากมาย เธอ เธอเอบ้างไหม ว่าจุดหมายในการเดินทางนั้นมีความหมายมากเท่าไหร และ และยังมีความสุขใจ จากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในระหว่างทางที่เราเจอ หากเธอมองออกไปจะพบ
มีอะไรร้อนๆดื่มไหมคะ
หน้าหนาวปีนี้น้องรอพี่อยู่บนดอยน้องแอบใจน้อยคอยพี่กลับมา บนดอยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศา คอยพี่กลับมา มาบอกรักกันบนดอย
ร้อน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 
ทะเลทุกปีน้องมีพี่อยู่ใกล้ๆปูจะแข็งแค่ไหนพี่แกะให้ทุกคำหมึกซาชิมิที่วาซาบิคำคำ จะหวานเปรี้ยวหรือเผ็ดนำ ก็คิดถึงพี่ทุกจาน ปั๊บ ปะดะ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 ดีดีดีดาดีดี
ขอบคุณค่ะ
ล่องแพปีนี้น้องยังไม่มีคนจอย นางตาละห้อยห้อยขาจิบชา ลำธารปีนี้น้องมีเพื่อนแค่ปลา เมื่อไหร่พี่จะมา คุยกับปลาด้วยกัน รอ คอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา ให้รู้ว่ายังคงคอย อยคอยคอยคอยพี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะอยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้
แถมให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Amazing Thailand
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube หรืออีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ Facebook Fanpage Asia Morning ค่ะ และอย่าลืมติดตามชมรายการ Asia Morning ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับในสัปดาห์นี้มะม่วงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ